สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็วิธีการประกอบชุดคิทอินเวอร์เตอร์นะครับ ขนาด สองพัน วัตต์นะครับ แบบง่ายๆนะครับ ซึ่งแบบกึ่งสำเร็จรูปเลยนะครับ ถ้าเป็นมาม่าก็ต้มกินเลยนะครับ อุปกรณ์ในชุดนะครับ ผมจะมีอะไรให้นะครับ ก็จะเป็นหม้อแปลงนะครับ โช้คนะครับ หม้อแปลงกับโช้คนะครับ ผมทำการต่อแบบย้ำไว้แล้วก็บัดกรีไว้นะครับ แล้วก็ใส่ท่อหด เมนบอร์ดนะครับ จะเป็นรุ่น สิบ สิบสอง มอสเฟต นะครับ สิบสอง มอสเฟต พัดลมนะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ ไดโอดนะครับ แล้วก็คาปา ไดโอดกับคาปานะครับ เอามาทำอะไรนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกนะครับ แล้วมาดูสายไฟของหม้อแปลงกันก่อนนะครับ สายไฟหลักนะครับ ที่ต่อกับซิงค์นะครับ ก็จะเป็นเส้นใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็นทองแดงเลยนะครับ ทองแดงมันจะค่อนข้างแข็งหน่อยนะครับ หม้อแปลงของเรานะครับ ก็จะเป็นหม้อแปลงที่ผมพันขึ้นมาเอง ใช้ผ้าพันแล้วก็ชุบวานิชเพื่อความคงทนนะครับ แข็งแรงนะครับ หม้อแปลงผมก็จะพันมาเป็นสี่เส้นนะครับ สี่สายนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เส้นเส้นนี้จะเป็นเส้นอะไรบ้างนะครับ สังเกตจะมีเส้นใหญ่นะครับ สองจุดห้า square มิลนะครับ สองเส้นก็จะเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ สองเส้นนี้เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ส่วนเส้นนี้นะครับ สองจุดห้า square มิลเล็กนะครับ ก็จะเป็นไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยงเลี้ยงอะไรนะครับ ไฟเลี้ยงผมพันขึ้นมานะครับ ประมาณ แปดถึงเก้า โวลต์นะครับ เพื่อเอาไปเลี้ยงพัดลมนะครับ หรือว่าถ้าไม่ได้ใช้ก็ว่างไว้นะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ ถ้าเราจะใช้พัดลมโดยผ่านหม้อแปลงเราก็ใช้ขดนี้นะครับ แล้วก็ต่อไดโอดกับต่อ C นะครับ ตามที่ผมให้นะครับ อุปกรณ์ที่ผมให้ไป แล้วก็ไปต่อเข้าพัดลมเลยนะครับ หรือถ้าเราจะใช้พัดลมผ่านบอร์ดก็ได้นะครับ ใช้จุดนี้นะครับ พัดลมในบอร์ดก็จะมีให้เลือกสองแบบนะครับ ก็คือดึงไฟจากไฟหลักนะครับ B บวกนะครับ ถ้าเป็นระบบ ยี่สิบสี่ ก็ไฟหลัก ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แต่ถ้าเราดึงพัดลมผ่านบัคก็ได้นะครับ ผ่านวงจรนี้ ก็จะเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ แต่ถ้าดึงผ่านบัคนะครับ ข้อเสียก็คือพัดลมอ่ะ ตอนพัดลมทำงาน บัคมันอาจจะทำงานแบบดึงไฟกระชากนะครับ อาจจะมีผลต่อ ซี พี ยู ก็ได้นะครับ ผมก็เลยใช้วิธีนะครับ ตัดปัญหานี้ออกก็เลยใช้วิธีพันไฟขึ้นมานะครับ เพื่อเอาไว้สำหรับพัดลมนะครับ น็อตและ capacitor นะครับ น็อตและ capacitor capacitor ก็เหมือนเดิมนะครับ capacitor เอาไว้ต่อ แอล เอ็น นะครับสำหรับก่อนไปใช้งานนะครับ มาดูการประกอบแบบง่ายๆนะครับ ก็จะมีขดนี้ก็จะแข็งหน่อยนะครับ จะเป็นขั้วที่เราไปต่อกับซิงค์นะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นจุดนี้นะครับ ขั้วที่ต่อกับซิงค์เช่นกันนะครับโดยผ่านโชคมาแล้วนะครับ การที่เราดัดหรือ หรือเราจะดัดยังไงนะครับก็เอาตามสะดวกของเราตามกล่องของเรานะครับ สายไฟนะครับจะมีสองคู่นะครับ คู่แรกนะครับ จะเป็นสวิตช์นะครับ สวิตช์จะเป็น แบบเสียบสองเส้นนะครับ แล้วก็จะมีอีกคู่หนึ่งนะครับ คู่หนึ่งก็จะเป็น ป้อนกลับนะครับจะเป็นสามช่องนะครับแต่ว่าช่องกลางเว้นไว้นะครับ จุดนี้ก็จะเป็น ไฟสองร้อยยี่สิบที่เราออกไปใช้งานนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการต่อพัดลมนะครับ พัดลม ผมก็จะสาธิตให้ดูนะครับ Capacitor นะครับ ก็จะมีบวกลบนะครับ แถบสีขาวนะครับจะเป็นลบนะครับฝั่งใหญ่ๆนี้จะเป็นบวกนะครับหรือดูจากขานะครับ ขายาวจะเป็นบวกนะครับขาสั้นจะเป็นลบนะครับ บวกเราก็มาต่อฝั่งไดโอดนะครับ ไดโอดนะครับการต่อไดโอดนะครับก็คือ ให้แถบสีขาวนะครับหันไปข้างหน้านะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นบวกนะครับ ไดโอดเราใส่แค่ตัวเดียวนะครับ ส่วนลบเราก็ต่อตรงเลยนะครับ เห็นไหมนะครับการต่อใช้งานก็เสร็จแล้วนะครับง่ายๆเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับพัดลมนะครับ ต่อผ่านไดโอดฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ เอา capacitor คร่อมนะครับ ส่วน ไฟสองร้อยยี่สิบนะครับก็คือต่อ ต่อคร่อมกันนะครับ แอล เอ็น นะครับแล้วก็ป้อนกลับเข้าวงจรนะครับ แล้วจุดนี้นะครับก็คือเอาไปใช้งานนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการทดสอบนะครับ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการทดสอบนะครับ จุดนี้เป็นไฟบวกนะครับ จุดนี้เป็นไฟลบนะครับอยู่ข้างๆ จุดนี้นะครับ แล้วก็สวิตช์นะครับผมใช้วิธีต่อตรงไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาปล่อยไฟเข้าไปนะครับ เปิดปิดสวิตช์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลื่นของเรานะครับซึ่งใช้ มินิสโคปนะครับในการวัดนะครับ มาดูระบบต่ำตัดนะครับ ซึ่งยังไม่ได้ทดสอบตั้งนะครับ ก็คือจะตัดอยู่ประมาณยี่สิบโวลต์นะครับทำงานอยู่ประมาณยี่สิบสี่โวลต์นะครับ สังเกตพัดลมนะครับ พัดลมของเราจะหมุนตลอดนะครับแบบช้าๆนะครับ หมุนแบบช้าๆตลอดนะครับ ก็คือหมุนเอื่อยๆโดยไม่มีเสียงเลยนะครับ หรือใคร จะใช้พัดลมตัวนี้เป็นตัวดูดก็ได้นะครับแล้วก็หาพัดลมเป่าอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่เอาตัวนี้เป็นตัวเป่าตัวเดียวก็โอเคแล้วนะครับ การต่อใช้งานก็ง่ายนิดเดียวนะครับชุดนี้นะครับราคา หกพันเก้าร้อย บาทรวมส่งฟรีนะครับทั่วประเทศนะครับ สนใจก็สั่งจองได้นะครับสั่งผลิตได้นะครับหม้อแปลงผลิตในไทยนะครับ ผลิตในไทยกำลังวัตต์ เหลือๆแน่นอนนะครับ ก็อีกอย่างนะครับใครที่สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ที่เบอร์นะครับเดี๋ยวจะลงไว้ใต้คลิปนะครับราคานะครับ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ